โอเคมา ต่อเมื่อวานครั้งที่แล้วเป็นโมเมนต์เดี่ยวๆเนาะวันนี้เป็นโมเมนต์รวม ก็คือโมเมนต์รวมก็คือจะเกิดกรณีเกิดต่อเมื่อโมเมนต์ ไอจุดหมุนนั้นอะมีหลายแรงมากระทำก็คือมีหลายแรงมากระทำที่จุดหมุน มีหลายแรง มากระทำที่จุดหมุนนั้นนะคะ กระทำรอบ จุดหมุน โทษทีหมาเห่า โอเคไม่เป็นไรเนาะฟังไปก่อน การหาโมเมนต์รวมก็คือซิกมา m รวมเท่ากับ m ย่อยบวกหรือลบกันก็ได้ มันแล้วแต่ว่าจะ ทวนเข็มหรือว่าตามเข็มนะคะ ถ้ามันทวนเข็มเหมือนกัน หรือว่าตามเข็มเหมือนกันแล้วก็มาบวกกัน แต่ถ้าทวนกับตามคนละทิศกันแล้วก็ต้องมาลบกันเนาะ ก็คือทุกชนิดซิกมาทุกชนิดคือการบวกลบของ ย่อยๆ ดังนั้นโมเมนต์รวมก็คือซิกมา m รวมก็คือ m ย่อยมาบวกลบกัน แล้วแต่เครื่องหมาย เรามาดูตัวอย่าง ถ้าเกิดมันมี2แรง กระทำเจาะจุดหมุนเดียว ก็คือโจทย์กำหนดให้ใช่ไหมกำหนดให้ A เป็นจุดหมุนเขาบอกไว้ ตรงนี้คือเป็นจุดหมุน ก็คือสมมติว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันกระดกซ้ายกระดกขวาอย่างเงี้ยได้ ก็คือหมุนได้ หมุนได้ หมุนได้แบบปึ๊บ ก็ปึ๊บแบบนี้เนาะ ระยะทางก็คือจากจุดหมุนไปที่แรงเนี่ย คานเนี่ยยาว 4 เมตร แล้วก็มีแรงมากระทำที่ปลายคาน 2 แรง ก็คือแรงคุณคนนี้ คูณ 5 กิโลนิวตัน กับคูณ 8 กิโลนิวตัน แต่คราวนี้แรงมันไม่ตั้งฉากเห็นไหม ปกติแล้วเราจะคำนวณ ได้เลยก็ต่อเมื่อแรงมันตั้งฉากกับจุดหมุนถึงจะคำนวณได้ แบบนี้นะคะ คือถ้ามันตั้งฉากกันแบบนี้ คือจะคำนวณได้ แต่ถ้ามันไม่ตั้งฉากกัน เราก็ต้องแตกแรงให้เข้าแกน x แกน y ก่อน อย่างที่เคยเรียนไป คือไอ้ 5 กิโลนิวตันเนี่ย ก็จะต้องโดนผ่าครึ่ง ผ่าหัวไปที่แกน y แล้วก็แกน x ก่อน แล้วก็ไอ้ 8 กิโลก็ต้องโดน ผ่าหัวไปที่ แกน x แกน y ก่อน แล้วก็ไปแกน x แบบนี้เนาะ เรามาลองดูกัน 5 กิโลนิวตันก่อน ที่ 5 กิโลนิวตัน ตั้งชื่อไว้ว่าเป็น M1 แล้วกัน F1 แหละ อันนี้ F1 อันนี้ F2 นะ เราก็จะหาโมเมนต์รอบจุด A ที่ 5 กิโลนิวตัน แล้วก็เขียนไว้ สีดำ ที่ F1 นะคะ โมเมนต์ F1 เดี๋ยวค่อยก็ได้ที่ F1 ก่อน เรามาดูตรงที่ภาพของเรา แตกแรงเข้าแกนให้มันเข้าแกนเพราะมันเอียงอยู่มันคิดไม่ได้ แรงที่จะต้องคิดกับสูตร m เท่ากับ F คูณ r ได้มันจะต้องตั้งฉากกับจุดหมุน อย่างที่บอกไปก็คือต้องเป็นแบบนี้ ถึงจะตั้งฉากได้เนาะ โอเค ดังนั้นเราก็ต้องมาแตกแรงคุณคนนี้คุณมองที่ F1 ก่อนนะ เปลี่ยนสีสีชมพู ก็ต้องแตกแรงเข้าแกน y ก่อนแล้วก็แกน x แกน y มุมอยู่ที่มุมตรงไหนตรงนั้นเป็น cos ตรงนี้ก็จะเป็น5กิโลนิวตัน หน่วยมันกิโลเหมือนกัน ไม่เป็นไร แล้วก็เขียน5เฉยๆ กิโลถ้ากิโลเหมือนกันหน่วยเหมือนกันก็คือมองข้ามไปเลยนะคะเขียนแค่ตัวเลขพอ เนาะ5 cos 40ใช่ไหมมุมอยู่ตรงไหนตรงนั้นเป็น cos ตัวนี้จะเป็น5 sin 40แต่ว่ามันอยู่ใน แนว แกนมันอยู่ในจุดหมุนมันอยู่แรงเดียวกับจุดหมุนดังนั้นตรงนี้ไม่คิดนะ ก็คือเราจะคิดแค่ตรงนี้ เนี่ยคูณ5เสร็จแล้วแล้วก็มาคำนวณตั้งฉากแล้ว แรงนี้มันตั้งฉากกับจุดหมุนพอดีเห็นไหมตั้งฉาก แล้วก็กลับไปที่วิธีทำเราที่ F1 ก็คือโมเมนต์ของ1เท่ากับ F1 คูณ R F1 เรามีค่าเท่าไหร่ก็คือเอาแรงที่มันตั้งฉากนะก็คือ5 cos 40 5 cos 40 คูณกับ R R คือระยะทางจากแรงที่ตั้งฉากไปยังจุดหมุน ก็คือคนคนนี้ไปถึงตรงนี้ใช่ไหมก็คือ4เมตรโจทย์บอกแล้ว เราก็เขียน4คำนวณออกมาโอ5 cos 40 องศาคูณกับ4ก็จะได้ 15.32 หน่วยก็จะเป็นกิโลนิวตันคูณกับเมตร นี่ M1 ได้ M1 แล้ว ต่อไป M ที่ F2 ที่ F2 ที่ F2 เหมือนกันแล้วก็ อันนี้ลบแป๊บนึง ที่ F2 เราก็ต้องผ่าหัวเขาเหมือนกันเพราะเขามันไม่ได้ตั้งฉากกับ จุดหมุนเนาะจุดหมุนอยู่ตรงนี้ มันจะต้องตั้งฉากเหมือนเดิมแล้วก็จะผ่าหัวเข้าไป ผ่าหัวคนคนนี้ออกมาก็จะเข้าแกน x แกน y เหมือนเดิม นี่แกน x แกน y แกน x 8 กิโลนิวตันผ่าหัวมา มันมองที่แกน y ก่อนแกนนี้ มุมอยู่ตรงไหน ตรงนั้นเป็น cos ก็จะเป็น 8 cos 60 ถูกไหม แล้วแนวแกน x ก็จะเป็น 8 sin 60 แต่ว่าแกน x ก็เหมือนกัน แรงมันผ่านจุดหมุน ตรงนั้นเป็น 0 ก็ไม่ต้องคิดนะ คิดแค่แกน y ก็คือ 8 cos 60 อย่างเดียว เรามาดูที่ F2 แล้วก็เขียนไว้ว่า m2 เท่ากับ F2 คูณ r F2 เราที่เราคิดได้เมื่อกี้คือ 8 cos 60 r ระยะทางเท่ากัน จากแรงไปที่จุดหมุนก็คือ 4 เมตร 4 โอ้ย 4 8 cos 60 คูณ 4 เท่ากับ 16 กิโลนิวตันเมตร นี่ก็ได้ m2 ละ ดังนั้นที่ m2 เราก็มาดูเครื่องหมายก่อน ทั้งสองแรงเมื่อกี้ใช่ไหมคะที่เราคิดอะ มันเป็นแบบนี้หมดเลย แนวทิศนี้หมดเลยใช่ไหมทั้ง F1 แล้วก็ F2 ทิศลง ถ้าจะหมุนไปหาแนวแกนนะเราจะดูว่าทวนหรือตามใช่ไหมแล้วก็หมุนลงแล้วก็ปุ๊บไปทวนหรือตาม ตามเนาะ ตามเข็มนาฬิกา ตามทั้งคู่ด้วยนะ F1 อยู่นี่ F2 อยู่นี่ ตามทั้งคู่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องหมาย เขียนไว้หน่อยก็ได้ว่าตาม เขียนตรงแบบเครื่องหมายตอนเสร็จแล้วตาม เสร็จละ โมเมนต์ย่อยเสร็จละ ดังนั้นโมเมนต์รวม ซิกมา m รวม เท่ากับ m1 กับ m2 เว้นตรงกลางไว้ดู ถ้าเครื่องหมาย ถ้ามันตามเหมือนกัน แล้วก็มาบวกกัน เขียนบวกตรงนี้ แต่ถ้าอันนึงตาม อันนึงทวน เราก็ต้องมาลบกันใช่ไหมว่าทิศตรงข้าม <coughs> ขอโทษทีครับ โอเค บวกกัน m1 ได้ 15.32 มาบวกกับ m2 คือ 16 กิโลนิวตันเมตร จะเท่ากับ 31.32 กิโลนิวตันเมตร ตอบ m รวมเราโจทย์ถามก็ได้คำตอบละ ง่ายไม่ยาก ถ้ามีหลายแรงเราก็แค่ ถ้ามันเอียงอยู่ก็แค่แตกแรงให้มันเข้าแกน x แกน y แล้วเราก็มาคิดอีกที แต่ถ้ามันอยู่ในตั้งฉากอยู่แล้ว มันอยู่ในแนวแกน x แกน y อยู่แล้วเนี่ย แล้วก็มาคิดได้เลย ไม่ต้องหา เนาะ อันนี้โมเมนต์รวมก็ไม่มีอะไร ต่อไปอีกโจทย์ อันนี้โจทย์โมเมนต์รวมเหมือนกัน แต่มันจะยากขึ้นแล้วนิดหนึ่ง เพราะว่ามันจะกลับไปที่แรงเหมือนเดิม ที่เราให้เราหาตรงเนี้ย ที่อันนึงเขาบอกองศามา เราก็จะแตกแรงได้ใช่ไหม ไม่มีปัญหา แต่ไอ้อันนึงเขาไม่บอกองศามา แต่ว่าเขามาบอกมุมแบบนี้แทน บอกสามเหลี่ยมฉากมุมฉากแทน แล้วก็ต้องมาหาว่ามันเท่าไหร่อะไรแบบนี้ มันก็จะยากขึ้นนิดนึง แต่ถ้าเราแม่นอยู่แล้วอ่ะ มันก็ไม่มีปัญหา เรามาทำกันเลย เขาบอกว่าให้จงหาโมเมนต์รวมก็คือรอบจุด C จุด C เป็นจุดหมุนนะคะ ให้จุด C เป็นจุดหมุน นี่เป็นจุดหมุน โดยความยาวเห็นไหมเราค่อยๆดู มี 2 แรง มีแรง F2 กระทำ 20 กิโลนิวตัน แล้วก็ F1 อยู่ฝั่งนี้ที่ 25 กิโลนิวตัน โดย 22 เนี่ย แนว 30 องศากับแนวแกน x ส่วนเจ้านี้ก็คือเขาจะใบมาให้ว่า 3 กับ 5 ตรงนี้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เราต้องหาก่อน และความยาวแรงที่ 2 ไปยังจุดหมุน C ก็คือ 90 มิลลิเมตร หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะ ส่วนอันนี้แรงที่ 1 ไปยังจุดหมุน C ก็คือ 130 มิลลิเมตร หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะ ต้องเปลี่ยนเป็นเมตรก่อน เปลี่ยนเมตรก่อนก็ได้อะ 90 มิลลิเมตร เปลี่ยนเป็นเมตรก็คือคูณ 0.3 ถูกไหมคูณ 10 กำลังลบ 3 ก็คือ 90 คูณ 10 กำลังลบ 3 มีใครงงบ้างปะคือเท่ากับ 0.09 อันนี้เขียนไว้ก่อน ก็คือถ้าเปลี่ยนเป็นเมตรนะ มันต้องเปลี่ยนเป็นเมตรนะคะ เพราะว่าหน่วย SI หน่วย unit SI unit หน่วยพื้นฐานก็คือต้องเป็นเมตรเท่านั้น 90 คูณ 10 กำลังลบ 3 130 ก็จะเป็น 130 คูณ 10 กำลังลบ 3 มิลลิเมตรเป็นเมตรก็คือคูณ 10 กำลังลบ 3 นะ ถ้างงสงสัยเป็นหน่วยยังไงไปดูวิดีโอแรก โอเคนะ เสร็จแล้วมันก็จะได้เท่ากับ 0.09 อันนี้ก็คือ 0.13 อันนี้เมตรละ ต่อไปเราก็จะเอาอันนี้มาใช้ได้เลยนะ เปลี่ยนหน่วยแล้ว โอเคมาเราเริ่มหาที่อะไรก่อนดี F1 ก่อนละกันตัวเจ้าปัญหา เพราะมันมีแต่องมีแต่ด้านมาไม่มีองศามาให้แตกแรงยากขึ้นนิดนึง เราก็เขียนก่อนเลยที่ F1 ที่ทำตรงไหนดี ข้างๆเลยเนาะที่ F1 ปุ๊บ หาก่อน ขั้นตอนแรกเราได้สามเหลี่ยมตัวนี้มา เราต้องการรู้ฝั่งเนี้ย เพราะมันเอียงเหมือนกันเห็นปะอันนี้เอียงเหมือนกัน เราต้องรู้ว่าอันนี้มันยาวเท่าไหร่ก่อน เขาบอกมาแค่ 3 กับ 5 ด้านประกอบมุมฉาก 3 กับ 5 แต่ด้านตรงข้ามมุมฉากเราไม่รู้เท่าไหร่ เราก็ต้องหา ตั้งชื่อว่าด้าน L เราต้องรู้นะว่าด้านมุมฉากชื่อด้าน L L สูตรว่าไงนะ ไอ้มุมย่อยกำลังสองบวกกันอะจำได้ไหม ก็คือไอ้ตรงนี้กำลังสองบวกกับอันนี้กำลังสองมันคือการหาสามเหลี่ยมมุมฉากนะ 3กำลังสองบวก5กำลังสองเท่ากับแล้วก็3 3 9 5 5 25 บวกกันเป็น3 14 รูท3 4 รูท3 4ก็จะเท่ากับ 5.83 ได้ละ 5.83 เมตร เราได้ฝั่งนี้ละ ปุ๊บปุ๊บ 5.83 จดไว้หน่อยก็ได้ 5.83 เสร็จปุ๊บเนี่ย หาวาดรูปใหม่ดีกว่า นี่ที่เราหาได้ใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็น 3 ตรงนี้เป็น 5 ตรงนี้เป็น 5.83 นึกออกไหม แล้วก็ 3 แล้วก็ภาพนี้ที่เรามีอ่ะ ไอ้คุณแรงเนี่ย F1 อ่ะ มันเอียงแบบนี้ใช่ไหม ก็คือเอียงตรงนี้ ถูกไหม แล้วก็มาวาดใหม่ข้างๆได้ แบบนี้นะ อันนี้คือสามเหลี่ยมที่มีค่าแรงของเรา ตรงนี้คุณคนนี้ได้เท่าไหร่ ก็คือ 25 กิโลนิวตัน โจทย์บอก เราก็เขียน 25 25 เฉยๆได้ เพราะมันกิโลนิวตันเหมือนกัน ต่อไป สิ่งที่เราต้องการรู้คือตรงนี้มันเท่าไหร่ใช่ไหม เพราะเราต้องการแนวแกน y เราต้องการหาเนี่ย อย่างที่บอกเมื่อกี้คือต้องแตกแรงใช่ไหม เข้าแกน x แกน y แกน x เรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันผ่าน จุดหมุน มันก็ไม่ต้องคิด งั้นที่เราต้องการรู้คือแค่แนวนี้ แนวนี้เราไปดูสามเหลี่ยมเราว่าแนวนี้ แนวตั้งที่เราต้องการรู้แกน y คือตรงไหน ก็คือตรงนี้ใช่ไหม เราเข้าใจไหม เราเขียน x ไว้ x สีแดงดีกว่า x ไว้ สามเหลี่ยมนี้มีค่าเท่ากัน 2 คูณคนเนี้ยมีค่าเท่ากัน ด้านนี้ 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 เราแค่หาสัดส่วน งั้นมาหาสัดส่วนกัน สัดส่วนก็ง่ายมาก ก็แค่เอามา หารกันคูณกันแค่นั้นเองนะคะ เราก็เอา ด้านที่เราอยากรู้ใช่ไหม เราอยากรู้ส่วนนี้ เราก็ต้องคิดอันนี้หารอันนี้ก่อน เพื่อเท่ากับอันนี้หารอันนี้ งงไหมวะ งงก็ไปดูบทที่แล้วมันก็มีอธิบายอยู่นะ แต่อันนี้แบบอีกวิธีหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ตั้งเลย 5 ส่วน 5.83 คือสามเหลี่ยมเล็ก เท่ากับที่เราต้องการคือ x ที่เราอยากรู้ส่วนด้วย 25 เราต้องเอาด้านเดียวกันนะคะ คือ 5 มันแนวตั้งฉากใช่ไหม ก็ต้องเท่ากับ x นี่ 5 เท่ากับ x ถูกไหม แล้วก็ 5.83 ก็คือแนวประกอบด้านตรงข้ามมุมฉาก 5.83 25 ด้านตรงข้ามมุมฉาก แล้วก็ 25 จับมาเท่ากันได้เลย เพราะมันเท่ากันกฎของสามเหลี่ยมมุมฉากนะ จับมาเท่ากัน เสร็จปุ๊บ เราก็หา x ได้ละ หาเป็นไหมวะ คูณไขว้นะ คูณไขว้ปุ๊บปุ๊บ เราก็จะได้ 5 โอ้ เปลี่ยนสีก่อน 5 คูณกับ 25 เห็นไหม คูณไขว้ปุ๊บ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  เท่ากับ x คูณกับ 5.83 ก็คือเท่ากับ 5.83 คูณกับ x ต่อไปตัวแปรฝั่งตัวแปรตัวเลขอยู่ฝั่งตัวเลข x เป็นตัวแปรอยู่เฉยๆ แล้วก็เอาตัวเลขไปหาเพื่อน เสร็จปุ๊บเนี่ยมันคูณกันอยู่ติดกันนะ 5.83 คูณกับ x อยู่ แต่ถ้าย้ายข้างก็จะต้องเป็นหาร ก็จะเป็น 5 คูณ 25 หารด้วย 5.83 เท่ากับ x เราก็จะได้ค่า x ของเราออกมาแล้ว ได้เท่าไหร่ ไม่ทราบเหมือนกัน เท่าไหร่นะขอหาแป๊บ 5 คูณ 25 หารด้วย 5.83 21.44 เราก็ได้ แล้วว่า x เท่ากับ 21.44 เมตร ดังนั้นไอ้ตรงเนี้ย แนวแกน y ที่เราอยากรู้เนี่ย มันก็เท่ากับ 21.44 ส่วนตรงเนี้ยเราไม่ต้องหาเห็นไหมคะ เพราะเราไม่ได้อยากรู้ เพราะมันอยู่ในแนว แกนหมุน จุดหมุนพอดีเราก็ไม่ได้อยากรู้ แต่ถ้าเราแบบโจทย์ข้ออื่นอะไรเงี้ยที่มันต้องคิดอะ เราก็เอาตั้งสมการเหมือนกัน แล้วก็เอา3เราตั้งค่านี้เป็น x เหมือนเดิม แล้วก็เอา3ส่วนด้วยอะไรก็ได้ เราอยากส่วนอะไร ต่อมาก็เป็น3ส่วนด้วย 5.83 เท่ากับตรงนี้เป็น x แล้วก็ส่วนด้วย 25 เราจะตั้งเท่ากัน อยากรู้ตรงไหนก็ตั้งชื่อตรงนั้นเป็น x แล้วก็เอามา จับหารกันคูณกัน ตรงนี้ x แล้วก็จะได้ 21.44 แล้วเนาะ ดังนั้นตรงนี้ขอมาเขียนเพิ่มว่า 21.44 เมตรนะได้ค่าแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาเข้าสูตรได้เลย เพราะมัน ตั้งฉากแล้ว ที่ F1 เหมือนเดิม ดังนั้น นะโมเมนต์1เท่ากับ F1 คูณ R F1 เราหาแล้วนี่เมื่อกี้แนวตั้งฉากกับแกนหมุนพอดีก็คือ 21.44 21.44 คูณ R R คือระยะจากแรงนั้นไปจนถึง จุดหมุนก็คือระยะอย่างนี้ถึงจุดหมุน โจทย์บอกแล้วว่า 130 มิลลิเมตรเราก็เปลี่ยนเป็นเมตรแล้วก็คือ 0.13 เมตร ถ้าเร็วไปเรากดช้าได้นะคะ งงก็ไปดูใหม่ 0.13 คูณกันออกมาได้ เท่าไหร่วะ คูณ 0.13 2.89 2.87 2.787 แต่ว่า2ตำแหน่งก็คือ 2.79 ใช่ไหม กิโลนิวตันเมตรนะคะ เพราะโจทย์เขาบอก โอ้ทำไมเป็นเมตรวะ ขอโทษที พลาดแล้ว หน่วยเป็นกิโลนิวตันเนาะ 20.44 กิโลนิวตัน เมตรได้ไงวะ อ๋อ ว่าชินความยาว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขอโทษทีนะคะ ก็จะได้หน่วยเป็นกิโลนิวตันไปด้วย กิโลนิวตันคูณกับเมตร ก็คือ 2.79 M1 ได้แล้ว ทิศ เรามาดูทิศก่อน ทิศว่าทวนหรือตาม แรงเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม จุดหมุนอยู่นี่ ฟืบไปหาจุดหมุน ทวนหรือตาม ปึ๊บ ตามเนาะ แล้วก็เขียนจดไว้ก่อน ตามวงเล็บด้วย ตาม ที่ M1 ได้ละ เสร็จสมบูรณ์ ต่อไป ที่ F2 ที่ F2 คือคนคนนี้ แตกแรง อันนี้ง่าย แตกแรงเนาะ คือแตกแรงเข้าแกน x แกน y มาแตกแรงกันเลย สีอะไรสีฟ้า แกน x แกน y แรงอยู่ตรงไหน ตรงนั้นเป็น cos ไม่ใช่ องศาอยู่ตรงไหน ตรงนั้นเป็น cos นี่ก็จะเป็น เขียน 20 ไปเลย 20 cos 30 ตรงนี้ก็จะเป็น 20 sin 30 แต่ว่ามันเป็นแรงที่ผ่านจุดหมุนดังนั้นไม่คิดนะ คิดแค่แกน x แกน y อย่างเดียว ก็คือ 20 cos 30 หาที่ F2 แล้วก็โมเมนต์2เลยเท่ากับ F2 คูณกับ R F2 เราเมื่อกี้เราหาได้แล้ว ก็คือตรงนี้นะ 20 cos 30 ที่มันตั้งฉากกับแกนหมุนนะคะ คือ 20 cos 30 คูณกับ R R ก็คือระยะทางจากแรงนั้นไปยังจุดหมุน ก็คือระยะนี้จนไปถึงจุดหมุนนี้ ก็คือ 90 มิลลิเมตร แต่เราต้องเปลี่ยนเป็นเมตรก็คือ 0.09 เมตร แล้วก็ใส่ 0.09 ไปเลย ขออภัยมาเห่าอีกแล้ว 0.09 เมตร ทำกันออกมาได้เท่าไหร่ สักครู่ ข้อ 30 แล้วก็คูณกับ 20 เสร็จปุ๊บก็คูณกับ 0.09 1.558 ก็ปัด 2 ตำแหน่งเป็น 1.56 เห็นไหม 1.56 แค่ 2 ตำแหน่งก็จะเป็น 1.56 หน่วยเป็นกิโลนิวตันเมตร เพราะว่ามันเป็นกิโลมา งั้น M2 เท่ากับกิโลนิวตันเมตร โอ้ยังไม่ตอบ ต่อไปทวนหรือตามเรามาดู ของเราแรงอยู่ตรงนี้ทิศลง จุดหมุนอยู่นี่ เราต้องลากเขาไปหา ฟืบ ทวนหรือตาม ฟืบ ทวน ถูกไหมทวนเข็มนาฬิกานะ แล้วก็ไปเขียนไว้ว่าทวน ข้างหลังเขาไว้ ทวน ต่อไปเราได้ซิกมา m รวมละหา เพราะโจทย์ถามซิกมา m รวม ดังนั้น m รวม โมเมนต์รวมเท่ากับ ก็คือ m1 กระทำกับ m2 แต่เรามาดูว่าเครื่องหมายเป็นยังไง ทิศเดียวกันไหม ตามกับทวนมันคนละทิศ แล้วก็ต้องมาลบกัน ถ้าตามกับตามเหมือนกัน ทิศเดียวกันบวกกันได้ แต่ถ้าคนละทิศกัน เอามาลบกันตามกฎแรงนะคะ แรงไปทางเดียวกันบวกกัน ตรงข้ามกันลบกัน เห็นนะ แล้วก็ลบกัน ลบปุ๊บ m1 เราได้ 2.79 m2 ได้ 1.56 ลบกันออกมา 2.79 ลบ 1.56 ได้เท่าไหร่นะ 1.23 หน่วยเป็นกิโลนิวตันเมตรเหมือนเดิม ตอบแล้วเห็นไหมได้ละซิกมา m รวม ดังนั้นซิกมา m เราเท่ากับ 1.23 กิโลนิวตันเมตร ตอบ ข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อย โอเค ข้อนี้ก็เรียบร้อย ฟึบ ผ่าน ต่อไป หัวข้อสุดท้ายก็คือแรงคู่ควบ นี่แรงคู่ควบ แรงคู่ควบคืออะไร แรงคู่ควบคือแรงที่มันมีขนาดเท่ากัน เท่ากันเป๊ะเลยนะ แล้วก็กระทำในระนาบเดียวกัน เป๊ะ มีทิศทางขนานกัน แต่ว่าตรงข้ามกัน คืออะไร เรามาดูเนี่ยภาพนี้ เห็นไหม เขาบอกแรงคู่ควบก็คือแรงที่มีขนาดเท่ากัน2แรง ก็คือไอ้คุณเท่ากัน2แรงเห็นไหม F เท่ากัน แรงเท่ากันเลย เอาแบบว่าเอาสิ่งของที่มีน้ำหนักเท่ากัน 5 กิโลก็มาวาง 5 กิโล ไม่ดีกว่า เอานิ้วดันแล้วกัน นิ้วดันตรงนี้ 5 นิวตัน นิ้วดันตรงนี้ 5 นิวตัน เท่ากัน แต่ว่าเห็นไหม เขาจะบอกมีทิศทางตรงข้ามเห็นไหม ทิศหนึ่งกดด้านบน ทิศหนึ่งกดจากด้านล่าง เท่ากัน ให้มันขนานกัน คือมันขยับไม่ได้ เอาเงี้ย คือมันขยับไม่ได้เลยนะคะ นึกออกไหม คือถ้ามีแรงเท่ากัน มากดทิศตรงข้ามกัน ขยับไม่ได้ เราลองถือมือถือก็ได้ แล้วก็เอาแรงหนึ่งอ่ะ กดไปด้านซ้ายของมือถือด้านนี้ กดปุ๊บ แล้วก็กดพร้อมกันนะ แล้วก็กดมาด้านขวาล่าง กดพร้อมกัน มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น นึกออกไหม ท้องร้องว่ะ ไม่สิมันก็ต้องมันหมุนแหละแต่หมุนในแรงเท่ากันดังนั้น ไอเนี้ยพอมันเกิดปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดโมเมนต์ โมเมนต์ก็ชื่อว่าโมเมนต์แรงคู่ควบไปด้วยเพราะว่ามันเกิดจาก แรงที่มีขนาดเท่ากันแล้วก็ระยะทาง เท่ากันก็คือระยะทาง ระหว่างแรงอะเท่ากัน ระยะทางจากตรงนี้ ไปยังตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มาตรงนี้จุดหมุนเท่ากัน นั่นก็คือระยะอันนี้เขาเรียกระยะ R ก็คือระยะจากแรงหนึ่งไปอีกแรงหนึ่งเลยอะคือระยะ R ทิศก็ตรงข้าม แต่ขนานกันนะเห็นว่าลากเส้นขนานเส้นขนานคือเส้นที่ มันองศาเท่ากันหมดเลยตรงนี้องศาเท่ากันระยะห่างเท่ากันหมดเลย แต่ว่าทิศตรงข้ามเห็นไหมทิศหนึ่งขึ้นทิศหนึ่งลงนี่คือแรงคู่ควบ โอเค สูตรก็คือการที่มีแรงกระทำสองแรงใช่ไหมอยู่บนจุดหมุนก็ต้องมีโมเมนต์เกิดขึ้น แต่ว่าอันนี้ดันเป็นชื่อว่าแรงคู่ควบดังนั้นก็จะเป็นสูตรของแรงคู่ควบซึ่งมีสูตรเหมือนกันก็คือ โมเมนต์ของแรงคู่ควบเท่ากับ F คูณ R ตัว M ก็คือโมเมนต์ของแรงคู่ควบ F ก็คือแรงที่กระทำ แรงไหนก็ได้เพราะมันมีค่าเท่ากันเราจะเลือกแรงบนแรงล่างก็ได้ตัวเลขเดียวนะคะตอนคิด เขาบอกว่าแรงนี้25แรงนี้25เราก็เลือกเอาแค่25เพราะมันอันเดียวกันถูกไหม ระยะ R จริงๆระยะ R จากโมเมนต์ทั่วไปก็คือระยะจากแรงไปที่จุดหมุนใช่ไหม แต่ว่าของแรงคู่ควบอะคือระยะจากแรงไปหาแรงด้วยกัน ตรงเนี้ยเขาเรียก R โอเคนะอย่าสับสนนะ นี่ระยะห่างระหว่างแรงทั้งสองแรงก็คือ R นั้นสูตรโมเมนต์แรงคู่ก็คือ M เท่ากับ F คูณ R เหมือนกันแต่ว่า R ต้องระวังให้ดีว่าไม่ใช่ระยะจากแรงไปจุดหมุนเป็นระยะจากแรงไปหาแรงด้วยกันโอเค เราดูตัวอย่างเล็กๆนี่ มีแรงมากระทำมีคานมีความยาวมีจุดหมุนเรียกโมเมนต์จงหาโมเมนต์ของแรงคู่ควบอันนี้ แล้วก็ตั้งสูตรกันเลย โมเมนต์เท่ากับ F คูณ R ใช่ไหม แล้วก็ดู R F คือแรงคู่ควบมีขนาดเท่ากัน50แล้วเขียน50คูณ R R คือเมื่อกี้บอกว่า R คือระยะจาก แรงไปหาแรง แรงไปหาแรงคือ60หน่วยเป็นเมตรอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยน60ตอบได้เลยก็เป็น 3,000 หน่วยเป็นนิวตันคูณเมตร มีใครงงไหมนะไม่น่าจะงงเนาะ ก็คือโมเมนต์แรงคู่ควบ เท่ากับ 3,000 นิวตันเมตร ตอบอันนี้ก็คือจบบทโมเมนต์แล้วนะคะมัน แรงคู่ควบง่าย ปัญหาของโมเมนต์ส่วนมากก็คือนั่นแหละ โทษนะขออนุญาตไปหน้านี้ นั่นแหละค่ะคือการเข้าแนวแรง การแตกแรงเข้าแนวแรงก็คือเป็นหน่วยของแรง ก็คือมันเป็นบทของแรง มันเชื่อมต่อจากบทที่แล้ว ถ้าใครงงบทที่แล้ว บทนี้ก็จะงงต่อไป แล้วเราต้องทำความเข้าใจก่อน แล้วค่อยมาเรียนก็ได้ แตกแรงให้มันเข้าแกน ให้มันถูกต้อง แล้วเราค่อยหา แล้วก็จะมีระยะทางจากนี่ไปนี่ไปนั่น ถ้าเกิดเราโตๆขึ้นไปเงี้ย มหาลัยอะไรเงี้ย มันจะมาเล่นกันตรงระยะทางว่ามันยากมาก ระยะทางเขาจะบอกเล็กน้อยอะไรแบบเนี้ย ระยะทางยาก ตรงแรงมันก็คือง่ายไปเลยนะคะ มันก็แค่หาแตกแรงเข้าสูตร มันไม่มีอะไรยากไปกว่านี้แล้ว แต่ตรงระยะทางมันจะยาก เพราะว่า คานตรงตอนมหาลัยมันไม่ใช่แค่คานตั้งๆแบบนี้ มันจะเป็น คานรูปแบบอื่นที่แบบ เคี้ยวคดเลย เราก็ต้องหาระยะจากนี้ไปนี่เท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เรียนแค่นี้ก่อน โอเคนะ เดี๋ยวจะปวดหัวไปกว่านี้ หน้าที่เราก็คือดูหน่วย เปลี่ยนหน่วยให้มันเป็น SI unit ก็คือ เมตร นิวตันปกติ แบบนี้นะคะ แล้วก็แตกแรงให้มันเข้าแกน เข้าแกน ตรงไหนแรงตรงไหนที่มันผ่านจุดหมุน เราก็ไม่ต้องไปคิด เพราะมันเป็นศูนย์อยู่แล้ว ผ่านตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ยังไงมันก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว เพราะมันคิดมันขยับไม่ได้ มันก็ต้องเป็นอีกแรงนึงที่มันตั้งฉากกันถึงจะคิดได้นะ ต้องตั้งฉากเท่านั้นด้วยนะ งั้นเราก็ต้องปรับ ก็คือเราก็ต้องคำนวณเข้าแกน y อยู่ดีเนาะ ประมาณนี้คร่าวๆ แล้วเดี๋ยวถ้าเราเจอกัน ออนไซต์ เราก็จะมาสอบ สักหน่อย แต่ถ้ายังไม่เจอก็น่าจะสอบออนไลน์แหละ โอเค จบโมเมนต์แล้ว ครั้งหน้าบทที่4เนาะ บทที่4เรื่องอะไรนะ ขอดูแป๊บ สมดุล สมดุลก็ใช้แรงเหมือนกัน ต้องไปเข้าใจบทที่2มากๆ ให้มากๆนะคะ บทที่2เรื่องแรงสำคัญมาก พื้นฐานของทุกอันเลย สมดุลก็ยากกว่าโมเมนต์นิดนึง แต่ก็คล้ายๆกัน โอเค สวัสดีค่ะ